เป็นโรคที่เจอน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะวินิจฉัยผิดพลาดในช่วงแรกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ในผู้ป่วยหลายรายนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายของการรักษาในปัจจุบันนี้เลยนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 1977 นะครับที่เขาพบว่าไวรัสก่อมะเร็ง ก็เลยทำให้เราสามารถรักษาโรคนี้ได้ง่ายด้วยแค่ยารับประทาน เป็นโรคซึ่งน่าสนใจเพราะเคมีบำบัดก็ไม่ค่อยได้ผลใช้ยาอื่นๆก็ไม่ได้ผลฮอร์โมนบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดก็ไม่ได้ผลแต่ว่า สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นปีงูเล็กนะครับเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง เดือนนี้ความสำคัญในแง่ของวิชามะเร็งวิทยาคือวันที่ 4 กุมภาพันธ์คือวันมะเร็งโลกนะครับซึ่ง คลิปอันนี้เนี่ยเราได้ถ่าย 2 วันหลังจากวันมะเร็งโลกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง น่าสนใจนะฮะคือเรื่องโรคมะเร็ง GIST นะครับมะเร็ง GIST เป็นมะเร็งชนิดใหม่นะครับซึ่ง ค้นพบตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่คริสตศักราช 1983 นะครับและสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ เรามียาใหม่ๆเยอะมากในการรักษาให้โรคนี้เนี่ยหายขาดหายหมดและก็ดีขึ้นได้นะครับมียามากมายในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นโรคที่เจอน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะวินิจฉัยผิดพลาดในช่วงแรกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ในผู้ป่วยหลายรายนะครับ มะเร็งชนิดนี้เนี่ยเป็นมะเร็งที่เกิดน้อยนะครับพบแค่ ร้อยละ 0.5 ถึงร้อยละ 3 ในมะเร็งของทางเดินอาหาร นะแต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยที่เราเจอมากสุดก็คือมะเร็งตับ อันนี้เนี่ยเจอไม่เยอะแต่ว่าต้องวินิจฉัยให้ถูกต้องเพราะว่าโอกาสจะหายขาดเนี่ยสูงมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอเยอะที่สุดคือที่บริเวณกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ลักษณะเขาจะมีลักษณะพิเศษเลยซึ่งจะไม่เหมือนกับโรคอื่นคือลักษณะเขาจะคล้ายๆกับมะเร็งจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันซึ่งสมัยก่อนเราคิดว่าเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เรียกว่าซาโคมาซึ่งพวกนั้นรักษายากแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะศึกษาจนรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โรคนี้เนี่ยในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเจอแค่ประมาณ 5,000 รายต่อปีเท่านั้นนะครับจนในยุโรปเนี่ยจะเจอประมาณ 11 ถึง 11.5 คนต่อประชากร 100,000 คนซึ่งเป็นโรคที่เจอไม่เยอะแต่เจอแล้วต้องวินิจฉัยถูกต้องรักษาให้ถูกต้องเพราะว่าโรคนี้เนี่ยสามารถหายขาดได้ด้วยนวัตกรรมเริ่มต้นของโรคนี้เนี่ย เริ่มที่การที่พยาธิแพทย์เนี่ยสามารถวินิจฉัยโรคนี้ได้แล้วสามารถที่จะไปตรวจย้อมชิ้นเนื้อด้วยการตรวจไอ้เป้าหมายของ การเป็นโรคนี้คือยีนมะเร็งซีคิดในขณะเดียวกันเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งเนี่ยชื่อคุณโทนี่ฮันเตอร์นะครับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากเลยเนี่ยท่านก็สนใจในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าโปรตีนไคเนสก็คือเอนไซม์ในเซลล์ที่ทำหน้าที่เติมกลุ่มฟอสเฟตให้กับโมเลกุลที่ทำหน้าที่ในเซลล์ ในเซลล์ปกติเนี่ยเขาจะเติมที่ตำแหน่งเซรีนหรือทรีโอนีนที่เป็นกรดอะมิโนที่สำคัญของร่างกาย แต่บังเอิญ ในมะเร็งเนี่ยเขาจะไปเติมที่ไทโรซีนซึ่งในเซลล์ปกติไม่ค่อยใช้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ไม่สนใจเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาทำในสิ่งที่คนไม่สนใจเนี่ยเขาอาจจะ สามารถจะไปใน พื้นที่ใหม่ที่ไม่มีใครรู้แล้วก็สามารถที่จะได้ความองค์ความรู้ใหม่ๆปรากฏว่าเขาคิดถูกต้องเพราะว่าในมะเร็งเกือบทั้งหมดเนี่ยใช้ไทโรซีนและไทโรซีนไคเนสเพื่อเติม phosphate group ที่กรดอะมิโนในเซลล์แล้วก็ส่งสัญญาณให้เซลล์เจริญเติบโตและ ลุกลามจนกระทั่งการค้นพบของท่านนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ของการ ค้นพบยาพุ่งเป้าที่ยับยั้งไทโรซีนไคเนสซึ่งไม่ว่ามะเร็งปอดมะเร็งโรคจิสมะเร็งหลายชนิดเนี่ย อันนี้เป็นเป้าหมายของการรักษาในปัจจุบันนี้เลยนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 1977 นะครับที่เขาพบว่าไวรัสก่อมะเร็งก็ได้แล้วก็เดียวกันเราพบยีนที่เป็นไวรัสที่ทำให้ไวรัสเนี่ยเกิดเป็นมะเร็งในขณะเดียวกันเนี่ยก็พบว่าในมนุษย์ก็มีไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปค้นพบไทโรซีนไคเนสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สำคัญในการทำให้ มะเร็งเจริญเติบโตลุกลามแพร่กระจายนะครับและในสุดก็นำไปสู่การค้นพบยาพุ่งเป้า ยาพุ่งเป้าตัว แรกของโลกเลยคือยาที่ชื่อว่าอีมาทินิบหรือกรีเวกนะครับเป็นที่ยารักษา มะเร็ง เม็ดเลือดขาวเรื้อรัง ตำแหน่งคือ BCR-ABL oncogene ซึ่งก็ใช้ไทโรซีนไคเนสยาตัวนี้จะไปยับยั้งต่อมาก็พบว่าเจ้าไอ้มะเร็งที่เราคุยวันนี้คือมะเร็ง ที่ใช้ยีนคิดเนี่ยครับหรือมะเร็ง GIST เนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ย เขาก็ใช้ไทโรซีนไคเนสในการกระตุ้นให้เซลล์เจริญเติบโตผ่านทางโปรตีน คิดที่อยู่ที่ผิวเซลล์ด้วย ก็เลยทำให้เราสามารถรักษาโรคนี้ได้ง่ายด้วยแค่ยารับประทาน เป็นโรคซึ่งน่าสนใจเพราะเคมีบำบัดก็ไม่ค่อยได้ผลใช้ยาอื่นๆก็ไม่ได้ผลฮอร์โมนบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดก็ไม่ได้ผลแต่ว่าถ้าเรารักษาตรงเป้าหมายเนี่ยยาพวกนี้ได้ผลนะครับอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้ามาจากประวัติศาสตร์ 45 ปีที่มีการค้นพบไทโรซีนไคเนสซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญของยาพุ่งเป้าส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้โดยคุณโทนี่ฮันเตอร์ ในขณะเดียวกันเนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งท่านมีมูลนิธิ ของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะครับก็มีการให้รางวัลกับนักวิทยาศาสตร์แพทย์ที่เป็นนักวิจัยดีเด่นที่สามารถจะค้นพบนวัตกรรมที่มีคุณประโยชน์ต่อมนุษยชาติ เมื่อประมาณปี 2050 นะครับหรือคริสตศักราช 2007 เนี่ยก็มีศาสตราจารย์ดร.เอ็กเซล อูริชเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยมารับรางวัลอันนี้ในสาขาสาธารณสุขท่านค้นพบยีนมะเร็ง HER2 นำไปสู่การรักษาโรคมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นมะเร็งที่เจอได้ถึงประมาณ 20-25% และสามารถที่ค้นพบยารุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 ทำให้โรคมะเร็งเต้านมชนิด HER2 ที่ร้ายแรงเนี่ย ร้ายแรงน้อยลง แล้วก็คนไข้หายหมดหายขาดนะครับเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่า คุณ Axel Ulrich เนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก เขาเป็นคนแรกเลยนะครับค้นพบไอ้ยีน c-KIT ซึ่งยีน c-KIT เนี่ยเป็นตัวรับอยู่ที่ผิวเซลล์ที่ส่งสัญญาณเข้าไปในเซลล์ให้มะเร็ง GIST เจริญเติบโต เป็นนกลไกสำคัญของการเกิดโรคมะเร็ง GIST ที่คุยกันในวันนี้ แล้วก็เป็นเป้าหมายของการพัฒนายา ซึ่งทำให้เราได้ยาเนี่ยตอนนี้ก็มี 4 รุ่นนะครับ รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น4นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ว่า ในประเทศไทยให้รางวัล แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาให้รางวัลคือการค้นพบยีน HER2 และการค้นพบยารักษายีน HER2 แต่อีกตัวที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันคือการค้นพบ c-KIT นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะคุยวันนี้ เจ้าโรค GIST เนี่ยครับย่อมาจาก Gastrointestinal Stromal Tumor คือเป็นมะเร็ง ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับเซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับแต่ว่าเขาเกิดอยู่ในทางเดินอาหาร ที่อื่นเนี่ยจะไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่อยู่ในทางเดินอาหารเป็นส่วนใหญ่ จะมีอาการเนี่ยไม่แตกต่างกับมะเร็งชนิดอื่นมากมายนัก เช่นอาจจะมีปวดท้องรู้สึกอิ่มนะฮะอาจจะมีน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุ อาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหาร อาการอาจจะแล้วแต่ว่าอยู่ที่ส่วนไหนของกระเพาะลำไส้ และบางคนอาจจะไม่มีอาการ แต่บังเอิญตรวจเจอโดยการไปเจอก้อน เพราะว่าเจ้ามะเร็งชนิดนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยลุกลามแพร่กระจายที่จะโตอยู่ในทางเดินอาหารในท้อง โอกาสจะกระจายไปสู่อวัยวะอื่นเนี่ยก็ประมาณ5%แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสแตมป์ลงไปว่า หรือว่าประทับตาไปว่า เป็นมะเร็ง อันนั้นเนี่ยสามารถทำลายชีวิตมนุษย์ได้ โรคนี้ถ้าเป็นรักษาไม่ถูกต้องคนไข้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยชื่อของเขาควรจะเป็นมะเร็ง แต่เนื่องจากเขาเป็นลักษณะพิเศษ ตอนแรกที่เจอเนี่ยเขาก็เรียกว่า tumor หรือเป็นเนื้องอก จริงๆ โดยพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือมะเร็ง เพราะว่าเขาสามารถลุกลามทำลายเนื้อเยื่อแพร่กระจาย แล้วก็ตายไปพร้อมกับเจ้าของร่างกายที่เขาอยู่ ต่อมามีอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็น คนที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ซึ่งสามารถค้นพบ ไอยาไปรักษามะเร็งของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะครับก็ เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสัก 45 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเจ้ายาตัวนี้เนี่ยค้นพบโดย professor Brian นะครับ Druken เนี่ยเขาค้นพบร่วมกับบริษัทนักวิทยาศาสตร์บริษัทโนวาติสแล้วก็เอายานี่มาศึกษาในมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรัง Chronic Myelogenous Leukemia กลายเป็นยาที่ดีที่สุดในการรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวในโลกเราตั้งแต่ที่มีมาทำให้มะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถควบคุมได้ ยาตัวนี้คือ imatinib เป็นยารุ่นแรกในการรักษา ยับยั้ง tyrosine kinase ของ BCR ABL oncogenes ในขณะเดียวกัน ตัวนี้ก็สามารถจะไปรักษาเจ้าโรคมะเร็งที่เราเรียกว่า GIST ที่เราคุยกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรียกว่า 2 in 1 ยาตัวเดียวรักษามะเร็งได้ 2 อย่าง ออกฤทธิ์ที่ tyrosine kinase แต่ว่าเป็นคนละเป้าหมายจากไอ แตกต่างจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรังแล้วในประเทศไทยเนี่ยข่าวดีคือยาตัวนี้เนี่ยโครงการ 30 บาทสมัยนู้นนะครับอนุมัติให้ใช้ในโรค CML เลย แล้วก็ใน GIST ก็มีโครงการเรียกว่า Max Foundation เป็นมูลนิธิที่สามารถจะเบิกใช้ยาตัวนี้ได้ในมะเร็ง GIST ด้วยนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายสิบปีที่ผ่านมา เมื่อสงสัยเนี่ยนะครับเขาต้องมีการตรวจดู เช่นมีการเอ็กซเรย์มีการส่องกล้องลักษณะพิเศษของเขาคือเขาจะเกิดจากอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อนะครับไม่ได้อยู่ที่ผิวเพราะฉะนั้นจะเห็นลักษณะเป็นก้อนๆนูนขึ้นมาจากที่กระเพาะส่วนใหญ่ อาจจะส่วนน้อยที่ลำไส้เล็ก หรืออาจจะอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่เห็นจากกล้องแล้วก็จะมีการตัดเนื้อมาตรวจนะซึ่งไอ้เจ้าเซลล์ที่เป็นต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่คล้ายๆ กับเป็นตัวส่งสัญญาณให้ลำไส้มีการบีบตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะพิเศษเลยแล้วมันกลายเป็นมะเร็งขึ้นมานะฮะอันนั้นอะลักษณะเหมือนกับที่หัวใจเราก็มีตัวที่กระตุ้นสัญญาณไฟฟ้าให้หัวใจเต้น อันนี้ก็เป็นเซลล์ที่ทำให้ ลำไส้มีการบีบตัวแล้วกลายเป็นมะเร็งนะครับอันนี้เรียกว่าเซลล์คาฮาวนะครับเป็นตัวที่คนที่ค้นพบเนี่ยเขาตั้งชื่อเป็นเกียรติให้กับเขานะครับ ซึ่งพอเจอปั๊บตอนหลังก็พบว่ามันทำให้เกิดเป็นมะเร็งชนิด GIST นะครับในขณะเดียวกันมะเร็ง GIST เนี่ยก็มีตัวที่ทำให้เป็นมะเร็งก็คือ เจ้ายีน c-KIT เราสามารถจะวินิจฉัยโดยการย้อมตรวจดู แล้วเราก็หาวิธีการรักษาได้ ขั้นตอนในการตรวจพอเจอเอาไปตรวจชิ้นเนื้อปั๊บลักษณะหน้าตาน่าจะเป็นมะเร็งน่าจะมันจะมี2อย่างเป็นแบบเซลล์ยาวๆและอาจจะเป็นเซลล์กลมๆเซลล์ยาวๆก็เรียกว่าคล้ายๆกับ sarcomatoid ถ้าเป็นเซลล์กลมๆก็เรียกว่า epithelioid มันจะเป็น2อย่างซึ่งยีนที่ควบคุมก็จะไม่เหมือนกัน เราก็มีการมาย้อมดูพอใช้ปั๊บเราก็ถอดรหัส DNA ต่อว่าเขามีการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่งไหนของเอ็กซอนเพราะว่าแต่ละตำแหน่งที่กลายพันธุ์เนี่ย ลักษณะการพยากรณ์โรค ลักษณะโรคที่เป็นและการรักษาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าแม้เขาจะเกิดจากเซลล์ชนิดเดียวกัน แต่ว่าพอกลายพันธุ์ไปในยีนที่แตกต่างกันเนี่ยพฤติกรรมต่างกัน การตอบสนองต่อยาก็แตกต่างกันทำให้เราสามารถจะรักษาได้ตรงตามกลไกการเกิดโรคที่เรียกว่าการแพทย์เฉพาะบุคคล และคนที่ค้นพบครั้งแรกเลยว่าไอ้เจ้ามะเร็ง c-KIT เนี่ยมาจากการกลายพันธุ์และการแสดงออกของยีน KIT ซึ่งถือว่าเป็นยีนก่อมะเร็งเนี่ยทำโดยคุณฮิโรดะเมื่อปี 1998 หลังจากนั้นพอโทนี่ฮันเตอร์ เสนอ นวัตกรรมการยับยั้ง tyrosine kinase หยุดยั้งมะเร็งได้ แล้วก็พอมีการพบยาโดยคุณรุนเคนนะครับใช้ในมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังก็ต่อมาก็มีการมาใช้ในโรค GIST จนกระทั่งกลายเป็นวิธีการรักษามาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกในปัจจุบันนี้ ในประเทศไทยเนี่ยข่าวดีคือเมื่อเดือนกันยายน ปีที่แล้ว 2524 เนี่ยครับก็พบว่าประเทศไทยองค์การอาหารและยาได้อนุมัติให้ใช้ยาเพมิเทสพิดนะเป็นยายับยั้งโรค GIST เนี่ยยับยั้งที่ c-KIT เนี่ยเป็นยาสูตรที่ 4 แล้วก็มียาสูตรที่ 1 พอดื้อยาก็ใช้ยาสูตรที่ 2 พอสูตรที่ 2 เสร็จก็สูตรที่ 3 นี่ก็เป็นยาสูตรที่ 4 ที่สามารถใช้ได้ ซึ่งก็อนุมัติมาเนี่ยประมาณ 4 เดือน ก่อนที่เราจะมีการบรรยายในวันนี้นะครับว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยมาก ในขณะเดียวกันเนี่ย ที่ญี่ปุ่นก็อนุมัติให้ใช้แล้วนะครับ เป็นยาที่ใช้เวลาที่ดื้อยา อนาคตต่อไปก็อาจจะใช้เป็นยาสูตร 3 ต่อมาเป็นสูตร 2 ต่อมาเป็นสูตร 1 เพื่อจะใช้ในการรักษา ซึ่งยาตัวนี้เป็นยาที่มีคุณสมบัติพิเศษมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ยับยั้งที่ ยีน c-KIT แต่เขาไปยับยั้งที่ heat shock protein นะครับ ซึ่ง heat shock protein เนี่ยเป็นโปรตีนที่ตอบสนองต่อความเครียด และตัวนี้เนี่ยมันมะเร็งเขาเอาไปใช้เพื่อทำให้เกิดโรคมะเร็งเจริญเติบโตลุกลามแพร่กระจายและดื้อยานะครับเขาใช้อีกเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อเป้าหมาย c-KIT ไม่ได้ผลเนี่ยตอนนี้ก็มีเป้าหมายอื่นก็คือ heat shock protein ส่วนในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาจะมียาสูตรที่ 4 2 ตัวที่อนุมัติใช้อยู่ใน guideline ที่ว่า NCCN guideline แต่ใน เจ้ายาตัวนี้เป็นยาที่พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเพมิเทสพับเนี่ยกำลังยื่นทะเบียนเพื่อจะขออนุมัติให้ใช้ในประเทศไทยเป็นและในประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศต่างๆทั่วโลกด้วย ซึ่งเป็นยาที่ใช้เวลาดื้อยาเป็นจะทำให้คนไข้เนี่ยมี ความหวังมีกำลังใจ แล้วก็มีวิธีการรักษา รอดตายจากโรคมะเร็งชนิด GIST ได้นะครับในปัจจุบันนี้ ลักษณะของยีนที่ทำให้เกิดโรคนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ไปศึกษาต่อพบว่ายีนจะมีส่วนที่เรียกว่า exon กับ intron exon ก็คือส่วนที่มี ที่เรียกว่าเป็น coding sequence ก็เป็นตำแหน่งที่จะมีการ โค้ดเพื่อจะสร้างโปรตีน นะครับในส่วน intron ก็เป็นส่วนที่เชื่อมตรงนั้นเพราะว่าแต่ละ exon ของยีนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน c-KIT ก็แบบหนึ่งก็มียีนอีกตัวที่เกี่ยวข้องคือเรียก PDGFRA นะครับซึ่งในตัวนั้นนะก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดการเกิดมะเร็งใน GIST ได้เหมือนกัน ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ตีพิมพ์งานวิจัยเรื่องกับ PDGF receptor นะครับกับ Professor Bruce Bejec นะครับกับ Thomas Du นะครับตอนที่ผมเรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็ตีพิมพ์ในการโคลนนิ่งของ PDGF receptor ทำให้มีความเข้าใจในชีววิทยาของอีก pathway และอีกทางหนึ่งคือ PDGF receptor นั่นนี่ก็เป็นที่น่าสนใจแต่เจอน้อยส่วนใหญ่จะเป็น c-KIT ซึ่งยาที่เป็นยา prototype ยาสูตรแรกที่ใช้ก็คือ imatinib แต่ถ้าเป็น PDGF เนี่ยไอยา imatinib ได้ผลไม่ค่อยดี แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเป็นยาที่เปลี่ยนเป้าหมายคือ heat shock protein 70เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ก็เลยกลายเป็นยาที่เอามาใช้รักษาเวลาที่ดื้อยาได้นะครับเพราะฉะนั้น75%เนี่ยของมะเร็ง คิดเนี่ย เกิดผ่าน C คิดยีนมะเร็ง C คิดนะฮะแต่ส่วนน้อยคือประมาณ 10% เนี่ยเกิดจาก PDGFR และอีกที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอย่างอื่น ซึ่ง2ตัวนี้เรามีเป้าหมายชัดเจนในการรักษา เพราะฉะนั้นเราต้องถอดรหัส DNA ของมะเร็ง GIST ซะก่อนว่า เขาเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะรักษายังไง เปรียบเสมือนกับที่เรียกว่าเกาให้ถูกที่คัน หรือว่ารักษาให้ตรงเป้านะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเข้าใจได้ แล้วก็มีการถอดรหัส DNA ของโรค GIST เนี่ยที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ โดยคุณหมอนภาปริญญานิติกุลนะครับ ได้ทำวิจัยเรื่องนี้นะแล้วผมเองเนี่ยก็ได้เป็น co-advisor ที่ช่วยในวิทยานิพนธ์เรื่องนี้นะเขาก็มีการศึกษาในคนไทย ซึ่งข้อมูลเนี่ยคล้ายกับของต่างประเทศ แล้วก็การตอบสนองก็ไม่ต่างกัน ก็เหมือนกับที่เรียกว่า ไทยทำไทยใช้ชัยเจริญเพราะฉะนั้นข้อมูลอย่างนี้ในคนไทยกับต่างชาติไม่แตกต่างกัน ตัวอย่างของการรักษาเนี่ยด้วยยา การรักษาด้วยยาพุ่งเป้าเรามีหลายวิธี ถ้าผ่าตัดได้ผ่าก่อน แต่ถ้าผ่าไม่ได้เช่นมันเยอะเนี่ยหรือว่ากลัวผ่าไม่หมดเขาก็ให้ยาก่อนให้มันยุบเขาเรียกว่า neo adjuvant treatment เราสามารถให้ได้ก่อน ซึ่ง พวกนี้รักษาแล้วได้ผลดีมาก เพราะว่ามะเร็งชนิด GIST เนี่ยเขาจะ ขึ้นอยู่กับยีนมะเร็งโดยตรงกันเรียกว่า oncogene addiction หมายความว่าเขาเสพติดยีนมะเร็ง เพราะฉะนั้นชีวิตฉันเพื่อเธอคือชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่กับยีนมะเร็ง เพราะถ้าเรายับยั้งยีนมะเร็งตัวนั้นได้เนี่ยจะเกิดภาวะเรียกว่าภาวะช็อกยีนมะเร็งหรือ oncogenic shock มะเร็งทั้งหมดจะตายระเนระนาดหมดเลย แล้วการตอบสนองจะเร็วมากจะหายวับในเวลาเป็นเดือน 2 เดือนเลยนะนี่เป็นหลักการที่เกิดขึ้น แต่ ในความโชคดีก็มีความโชคร้าย เพราะว่ามะเร็งเนี่ยถ้ามี DNA ที่ไม่เสถียรไม่จะมีการกลายพันธุ์จนเกิดการดื้อยา หรือไม่ก็อาจจะเป็นหลบซ่อนกลายไปจำศีลถ้าเป็นมะเร็งที่ว่า tumor dormancy ทำให้เกิดการดื้อยาได้ เพราะฉะนั้นการรักษาช่วงแรกต้องกวาดล้างให้มากที่สุดเพื่อเหลือน้อยสุดแล้วที่เหลือทำไงล่ะก็ถ้าผ่าได้ก็เข้าไปผ่าออกให้หมดเลย นี่ก็เป็นหลักการมาตรฐานที่ใช้ทั่วไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้นำรูปต่างๆในการรักษามาให้ดูมีการตรวจ DNA เช่นตรวจ DNA ที่ exon 11 ถ้ามันได้ผลดีเราก็ใช้ยาอิมาเทนิบได้แต่พอใช้ไปปั๊บปรากฏก้อนยุบลงก็สามารถผ่าตัดออกมาได้นะครับเป็นต้นขนาดก้อนใหญ่ขนาด 35 เซนเนี่ยก็ยังสามารถผ่าออกได้ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถควบคุมโรคได้เป็นต้นนะครับ อีกอันนึงก็คือว่าถ้าไปเป็นก้อนใหญ่ๆมากๆเช่น อยู่ที่อุ้งเชิงกรานเนี่ยถ้าใหญ่มากเนี่ย ผ่าตัดคงไม่ได้เพราะผ่ามันจะติดลำไส้เราก็ให้ยาก่อนนะครับแล้วเวลาที่ให้ยาเนี่ยมีตัวอย่างของไข้คนเราให้แค่เดือนเดียวเท่านั้นน่ะก้อนมันยุบไปเกือบหมดเลยแล้วสามารถจะผ่าออกมาได้เลยซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่ยืนยันถึงหลักการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาวิจัยไว้ว่ามะเร็งชนิดนี้เนี่ยเสพติดยีนมะเร็งที่เรียกว่า oncogene addiction ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเมื่อไหร่เรายับยั้งยีนมะเร็งได้ปั๊บมะเร็งฝ่อลงทันทีเป็นหลักการนวัตกรรมในการรักษามะเร็งด้วยยาพุ่งเป้าในปัจจุบันนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมะเร็งพวกนี้เนี่ยมีส่วนหนึ่งเขาจะจำศีลประจำศีลก็คือว่ายาอาจจะไม่ค่อยได้ผลนะครับก็ทำให้การรักษายากแต่แม้แต่เขาจะจำศีลเนี่ย มันก็เขายังมีความที่เรียกว่าเสพติดยีนมะเร็งได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะพัฒนายาเพื่อจะดูว่าเราจะรักษาอย่างไรเพื่อไปตัดไอ้น้ำเลี้ยงได้ก็ทำให้การรักษาสามารถทำให้มะเร็งเนี่ยยุบตัวลงได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหลักการต่างๆที่เราสามารถนำไปสู่ความสำเร็จในการช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อย่างมหาศาลในปัจจุบันนี้และก็ผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมาก เกิดขึ้นจาก การกลายพันธุ์ของยีนส์เกิดขึ้นจากวิถีชีวิตและอันนี้ก็เกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมะเร็ง GIST ก็เหมือนมะเร็งชนิดอื่นเกิดจากกรรมพันธุ์ได้มีโรคหลายอย่างเลยทำให้ที่เกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์เช่นโรค Carney triad นะครับมีเกี่ยวข้องกับหลายอย่างหรือว่า Carney Stratakis syndrome นะครับหรือ neurofibromatosis type 1 ซึ่งพวกนี้เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดมะเร็งในทางเดินอาหารที่เรียกว่า GIST ได้ซึ่งการรักษาเนี่ยก็ต้องมีการรักษากลุ่มอาการทั้งหมดไม่ใช่รักษาอย่างใดอย่างหนึ่ง และอันสุดท้ายถ้าหาไม่เจอสาเหตุก็เรียกว่าเวรกรรมก็คือไม่รู้จะเกิดจากอะไรซึ่งเจอเยอะมากที่เราไม่รู้อยู่ๆยีนกลายพันธุ์แล้วเป็นมะเร็งอันนี้คือสาเหตุของมะเร็งนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับจากประวัติศาสตร์ 45 ปีตั้งแต่การค้นพบ ยาค้นพบโรคนี้เนี่ยตั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่คริสตศักราชเนี่ย 1980 จนถึง 2025 คิดเป็นเวลา 45 ปีเนี่ยเราได้สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายหลักการหรือเคล็ดลับในการรักษาคือ 1. เราต้องรู้จักคนและรู้จักไข้รู้จักคนก็รู้ว่าคนไข้เขาเป็นยังไงการตอบสนองในแต่ละเชื้อชาติแตกต่างกันไหมจิตใจเขาเป็นยังไงเขาจะยอมรับประทานยาไหมเพราะว่าการรับประทานยาเนี่ยเราต้องการความมั่นใจคือ compliance ถ้าคนไข้ขี้ลืมกินยาหรือว่าไม่ได้กินเนี่ยการรักษาอาจจะได้ผลไม่ดีนะฮะในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักไข้หรือรู้จักมะเร็งเราต้องลงไปรู้ถึงขนาดที่ว่าโมเลกุลเขาเป็นยังไงเขาเกิดจากอะไรกลายพันธุ์ตำแหน่งไหนเพราะแต่ละตำแหน่งการรักษาจะไม่เหมือนกัน และเราต้องเข้าใจกลไกการรักษาเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาต่อไปในอนาคตเขาดื้อยาเพราะอะไรต้องหาสาเหตุการ ดื้อยาเพื่อจะหายามาใช้ให้ถูกต้องนะครับและต้องเป็นการรักษาผสมผสานมีการให้ยาเป็นการผ่าตัดการฉายแสงไม่ค่อยได้ผลและที่สำคัญมนุษย์เราประกอบด้วยร่างกายจิตใจและวิญญาณเพียงกายใจต้องประสานเพื่อให้จะได้มีพลังในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บและต้องผสมผสานกับนวัตกรรมนวัตกรรมตอนนี้ที่กำลังมีการศึกษามากมายคือการศึกษาการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งสามารถใช้ได้แต่ว่าจะใช้อย่างไรในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังต้องอาศัยการศึกษาต่อไป แต่เนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่มันมียาพุ่งเป้าที่ดีมากเพียงภูมิคุ้มกันบำบัดความก้าวหน้าก็จะช้ากว่า นะในการต่อไปอนาคตเนี่ยตัวการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยก็จะมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปเนี่ยยาต่างๆเนี่ยก็มาถึงจุดที่มีความสำเร็จ มาก โดยเฉพาะยาตัวล่าสุดคือ pemigatinib นะครับยับยั้ง heat shock protein 1 alpha ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเป็นยาสูตรที่ 4 ที่องค์การอาหารและยาประเทศไทยอนุมัติแล้วเมื่อเดือนกันยา 2524 นะครับและประเทศญี่ปุ่นก็อนุมัติให้ใช้เป็นยาสูตรที่ 4 หลังจากที่เราดื้อยาสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 นะครับสูตร 1 ก็คือ imatinib สูตร 2 ก็คือ sunitinib สูตร 3 ก็คือ regorafenib และสูตรที่ 4 ก็คือ pemitinib แต่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มียาสูตรอีก 2 ตัวนะครับที่สามารถใช้ได้ฉะนั้นเรามีทางเลือกให้ผู้ป่วยเยอะแยะมากมายที่ทำให้ผู้ป่วยหายหมดหายขาดได้และในบางรายเนี่ยการตอบสนองแทนที่มะเร็งจะตายยุบลงมันกลายเป็นว่ามันมีวิวัฒนาการเป็นเซลล์ตัวแก่ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมีรายงานมีการกลายพันธุ์ของ c-KIT exon 11 พยาไป ยับยั้งปรากฏว่าเขาเกิดการวิวัฒนาการไปเป็นเซลล์แก่เป็นเซลล์กระดูกอ่อนตัวแก่ก็มีไม่ได้เป็นก็ง่ายแล้วก็ผ่าออกเท่านั้นเองง่ายเลยเพราะว่ามันไม่ได้ หมดลักษณะของมะเร็งแล้วกลายเป็นเซลล์ตัวแก่ละอันนี้เป็นการตอบสนองซึ่งเจอได้น้อยนะครับแต่ก็เจอได้ เพราะโดยสรุปนะครับวันนี้ก็เป็นความหวังและกำลังใจพิชิตมะเร็งด้วยนวัตกรรมในปีงูเล็กด้วยนวัตกรรมพุ่งเป้ารักษาโรคมะเร็ง GIST มะเร็งที่ มีลักษณะพิเศษและตอบสนองต่อยาพุ่งเป้าที่ได้ประโยชน์มากๆขอบคุณครับครับ